คุยเรื่องราวถึงเรื่องครอบครัววิปริต
น้องเขาก็ยอมรับตั้งแต่
หนูก็ยอมรับตั้งแต่ทีแรกแล้ว
ยอมรับว่าทำไม่ได้เอาน้องมาทำนะ
ค่ะ ค่ะ
โอเค คลิปมันชัด เดี๋ยวรู้กัน
ใครก็ทำได้นะคะ
เออ มันทำได้เหรอกำเงิน เธอคิดอย่างนี้เหรอว่าทำได้เหรอ เอาน้องมาทำนี่คิดว่าทำได้เหรอ แล้วจะมีกฎหมายไว้ทำไม
สติอยู่ไหน
บาปไหม
บาปพี่น้องที่ได้กันเองมันผิดผิดหลักศาสนาเป็นเจ็ดชั่วโคตรเลยนะ
นี่ก็น้องกู นี่ก็พ่อกูก็กูทั้งนั้นมันไม่ใช่ไง
เออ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 
โตไปวันพรุ่งนี้มองกลับมาหาตัวเองอะแล้วมันจะภูมิใจตรงไหนวะ
อืม สวัสดี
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 ครับ
ครับ
ค่ะ
ต้อนรับเข้าสู่ทอล์คข้างกองอ่าวันนี้นะเราจะมาคุยเรื่อง
ครับ
สิบแปดบวก
ยี่สิบบวกเลย
เออสิบแปดบวก
หนูให้เออ
อ่ะเรื่องราวในวันนี้นะฮะจะคุยเรื่องราวถึงเรื่องครอบครัววิปริต
อืม
เออ
ก็วิปริตจริง
เออเป็นการเขาเรียกอะไรล่ะ คลิปลับ
ๆ อืม
ถ่ายคลิป คลิปมีสัมพันธ์
มันก็ไม่ลับนะพี่มัน
เออ
มันโฉงฉางทั่วสื่อเลยนะเออ
เออมันมันมันลับเฉพาะบุคคลไง
เออเออ
เออแต่หลังๆมันเริ่มโฉงฉาง
ค่ะ
คราวนี้เนี่ยด้วยกรณีของ การถ่ายทำคลิป
อืม
เอ่อโดยการที่เอา ลูก
อืม
เอาเมียเอาหลานเอาน้องเอาเด็กหรือเอาอะไรอย่างเงี้ยมาถ่ายคลิปด้วยเนี่ยเอางี้ก่อน ผมถามก่อนบาปไหม
บาป
หรอ ก็ก็ ของฉันอ่ะก็เห็นเขาบอกมา
อืม
ก็ฉันอ่ะฉันจะทำอะไรก็ได้
จริงมันเป็นเรื่องของความอนาจาร
อนาจาร
อนาจาร
อนาจารนี่เราคิดไปเองตั้งกฎกันขึ้นมาเองหรือไง
ความไม่เหมาะสม
ความไม่เหมาะสม
ในสังคม
อืม
อันนี้คือการละเทศะ
ใช่ครับความไม่เหมาะสมในสังคม
อืม ครับ
แล้วก็ความไม่เหมาะสมหลายๆอย่างเลยเพราะฉะนั้นการที่เอามาเผยแพร่ให้คนคือเราเป็นคนพุทธไงพี่เจ
ครับ
อืม
นั่นคนพุทธเราเนี่ยสมัยก่อนคนเราเนี่ยเขาเรียกอะไรรักนวลสงวนตัวต้องปกปิดผ้าห่มจะห่มอะไรก็แล้วแต่เนี่ยต้อง เขาเรียกอะไรสงวนไว้ก่อน
ครับ
อ่าไม่ใช่เอามาโชว์เปิดเผยอย่างนี้
อืม
ถือว่าไม่ดีเลยในสังคม
ครับ
อ่าฮะแต่ถ้าเกิดมาทำกันอย่างเงี้ย มันมองแล้วมันผิดผิดจารีต
อืม
อืมเป็นสิ่งที่ไม่ดีแล้วถ้าเป็น เขาเรียกมารดา
ครับ
อ่าแล้วมาทำแล้วกักลูกๆเนี่ยผมว่ามองแล้ว หนัก
คือหลักๆแล้วจะเป็นเด็กคนหนึ่งใช่ไหม
เด็กใช่ไหม
เออใช่ที่ชื่อกำหมัดเนี่ย
อ่าฮะ
<laughs> ใช่ป่ะเออผมเรียกกำหมัดแล้วกัน
กำหมัดเลย ไม่ใช่กำปั้นนะ
เออเออเออที่ชื่อกำหมัดเนี่ย
กำหมัด
ซึ่งก็คือเขามีลักษณะการถ่ายคลิป
อืม
อือฮึ
ซึ่งเป็นของเขา ของเขา
อืม
เรือนร่างของเขาเขาจะทำอะไรซึ่งตามอย่างที่พี่โอว่า
อืม ค่ะ
ก็คือทำอะทำได้
อืม
เทปลับเก็บไว้ดูเองฉบับ วิดีโอที่บ้าน
ส่วน
อืม
ก็ไม่ว่ากัน
ตัวอืม
อืม
แต่เมื่อไหร่ที่มีการเผยแพร่
อืม
อ่า
นั่นคืออนาจาร
ใช่ถ้าถามหนูหนูว่ามันบาปพี่เจ
อนาจาร
เพราะว่า
อ่าฮะ
เท่าที่ฟังเรื่องราวคร่าวๆเนี่ยเหมือนกับมีเด็กด้วย เด็กที่อายุแบบยังไม่บรรลุนิติภาวะ
อืม อือฮึ
แล้วเด็กอ่ะเขา หนูไม่ได้บอกว่าเด็กเป็นผ้าขาวนะแต่หนูแค่รู้สึกว่าเด็กเขายังไม่มีวุฒิภาวะที่เขาจะรู้ว่าอะไรควรไม่ควรทำได้ไม่ได้แล้ว
อืม ครับ
คนที่มีวุฒิภาวะแล้ว อาจจะพ่อแม่หรืออาจจะพี่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ควรที่จะต้องเป็นพื้นที่ปลอดภัยให้เขาไหมมันคือพื้นฐาน มันคือความต้องการขั้นพื้นฐานของมนุษย์ในขั้นที่หนึ่งเลยอะค่ะ
อือฮึอือฮึ
เพื่อที่เราจะได้มีความแข็งแรงทางจิตใจ ความแข็งความแข็งแกร่งทางอารมณ์ ความมั่นคงทางอารมณ์ อันนี้คือพื้นฐานของมนุษย์แต่เขาไม่มีกันเลย
ครับ อืม อือฮึ
แล้วเด็กๆถูกหล่อหลอมและมอมเมา
อืม
การมอมเมามันก็คือผิดศีลห้านะ
ครับ
ผิดศีลข้อห้ามอมเมาไม่ด้วยเหตุเหตุอะไรก็ตามแต่มันคือการมอมเมาเยาวชน
อืม อือฮึ
ว่าแบบนี้ไม่เป็นไรหรอกแบบนี้โอเค แบบนี้ใครเขาก็ทำกัน
อือฮึ
อันเนี้ยหนูถือว่าบาปคนที่ชักชวนให้เด็กทำอ่ะบาป
ครับ
และคนที่กระทำก็บาป
อืม
แต่ตัวเด็กอ่ะไม่รู้อ่ะไม่รู้ไม่ผิดแต่เมื่อเขาเติบเติบโตขึ้นมาเขาจะต้องเป็นคนยังไง
อืม อือฮึ
มันก็จะกลับมารู้ผิดชอบชั่วดีอย่างที่ควรจะเป็นได้ยาก
อืม
อันนี้มันก็คือเหมือนกับทั้งบาปด้วย แล้วก็สร้างปัญหาให้กับสังคสังคมด้วย
อือฮึ
และที่สำคัญหนูมองว่าการมอมเมาเยาวชนตั้งแต่ตอนนี้ค่ะ มันทำให้ สิ่งที่ออกมาเป็นคลิปเป็น ในสื่อโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยมันก็มอมเมาคนดูแล้วคนดูเดี๋ยวนี้มันก็เป็นเยาวชนซะส่วนใหญ่ก็เยอะ
ครับ อืม ครับ
มากๆอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะยิ่งไม่รู้ผิดชอบชั่วดีกันไปใหญ่เลยว่า อ้าวอย่างนี้มันไม่ได้เหรอก็เห็นเขาก็ทำกันในคลิปนี่
อืม
มันคือเรื่องปกติไม่ใช่เหรออะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม
จริงๆบ้านเรามันก็ยังไม่ได้ถึงกับเปิดโอกาสนะ
ครับ
เรายังรักษาประเพณีแล้วก็จารีตของเราไว้ยังอยู่
อืม
เราไม่ใช่แบบว่าเออ <coughs> เขาเรียกอะไร เปิดทั้งหมด อ่า
Free sex เงี้ยเหรอ
อ่าใช่
อ่า
งั้นเรายังมีวัฒนธรรมอยู่ของของบ้านเราเพราะ
ค่ะ
อืม
ฉะนั้นการที่เด็กเนี่ยมาทำอย่างนี้ได้ใจกล้าทำอย่างนี้ได้เนี่ยมันก็ต้องมีอะไรที่ส่งเสริมให้เขา
ครับ
อ่าไม่งั้นเด็กแล้วถามว่าเด็กมันถึงจะกล้าทำ
อือฮึ
อืม
และอย่างหนึ่งถามว่าตอนนี้น้องเขายังไม่รู้หรอกว่าอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นมา
อืม อืม
แต่ต้องดูว่าแล้วถ้าเขาโตไปล่ะสังคมเขาจะอยู่ยังไง
อืม
ภาพลักษณ์เขาจะอยู่ยังไงการใช้
ใช่
ถูก
ชีวิตอยู่อยู่ยังไง
ใช่
อือฮึ
อ่าฮะดังนั้นถ้าเรามองไปอีกเรื่อยๆเนี่ย เรื่องการทำงานนู่นนี่นั่นเขาจะเข้ายังไงล่ะ
อือฮึ
ใช่
อ่าแล้วเขาจะไปไปทำงานเกี่ยวกับเรื่องอะไรแล้วผมบอกคนมองออกแล้วก็เดากันออกเลย
อืม อือฮึ
อืม
อ่าเพราะฉะนั้นสิ่งพวกนี้สิ่งเหล่านี้มันไม่ค่อยดีกับเยาวชนจริงๆแล้วเขาน่าจะไปเป็นครูก็ได้
ครับ อืม
ไปเป็นพยาบาลก็ได้ไปเป็นอะไรที่ดีๆมากกว่านี้ก็ได้เพราะฉะนั้นการอบรมสั่งสอนเด็กตั้งแต่เล็กๆเนี่ย
ครับ อือฮึ อืม
อ่าเขาก็เป็นอนาคตของชาติในบั้นปลายเลยอนาคตก็ได้โอกาส
ครับ
อืม
ยังมีฮะแต่ถ้าเกิดทุกคนนะ ไม่ว่าจะเป็นทุกครอบครัวเลยลองลองพิจารณาดูนะถ้าเราอบรมส่งเสริมเรื่องการดูแลการรักษา
อืม
เขาเรียกอะไร การศึกษาพี่เจ
ครับอืม
แล้วอนาคตของชาติมันก็จะไป อีกเรื่องอีกราวหนึ่งถ้าส่งเสริมแบบนี้อย่างที่เป็นภาพ
อืม
คิดดูสิต่อไปจะเกิดอะไรขึ้น
อืม
อ่าต้องมองแบบนี้
ครับ จริง ๆ แล้วเนี่ย ผมว่านะคลิปเนี้ยผมไม่เป็น สิบแปด บวกแล้ว
อืม
เพราะถ้าฟังจากเรื่องราวเนี่ย
อืม
คนที่อายุไม่ถึงเนี่ย
อ่าฮะ
มาฟังเนี่ย ผมว่าเขาได้ประโยชน์นะ
อือฮึ
ใช่
คือสิ่งสิ่งหนึ่งเนี่ย ผมมองเรื่องนี้ว่าคนไทยเนี่ยมีปัญหาเรื่องการที่เรื่องของเซ็กเนี่ย
อือฮึ
ค่ะ
ไม่พูดกันโดยตรง
อืม
อ่า
จะพูดอ้อมทำให้บางคนไม่มีความรู้
ใช่
อือฮึ
อ่า
คืออย่างที่พี่เจบอกอ่ะก็
อืม
ฉันฉันมันจะทำไมเรือนร่างของฉัน
อ่า
ใช่ your body your choice my body my choice เพียงแต่ว่าคุณต้องใช้ร่างกายและเรือนร่างของคุณ
อืม อืม
ให้วันหนึ่งที่คุณเติบโตขึ้นไปแล้วมองย้อนกลับมาคุณภูมิใจกับการที่คุณเลือกที่จะให้กับคนที่มันควรจะได้รับ
อือฮึ
ไม่ใช่แบบนี่ก็น้องกู นี่ก็พ่อกูก็ผัวกูทั้งนั้นมันไม่ใช่ไง
เออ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 มันมันอันนี้มันเรียกว่าความนึกคิดของการเป็นมนุษย์ก่อน
ใช
คือจ่ริง ๆ แล้วเนี่ยถ้าสมมติว่าคุณจะไปเทียบของฝรั่งฝรั่งเขาก็มีอ่าหนังหนังหนังอะไรอย่างงี้นะ
ค่ะ อืม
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 ญี่ปุ่นเขาก็มีหนังหนังหนังอะไร แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เห็นเลยคือเขาก็ยังเคารพว่าการที่เอาเด็กอายุต่ำกว่า
สิบแปด
เท่านี้
อืม
มาแล้วไม่สามารถให้เห็นภาพได้
ค่ะ
ใครทำถือว่าผิด
อืม
อันนี้คือการแบ่งเส้นระหว่างความเป็นมนุษย์
อืม
ค่ะ
เอ่อกับความที่ไม่มีจิตใต้สำนึก
อืม
อ่าฮะเพราะเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าของใครของมันใช่ แต่อย่างที่พี่โอบอกคือมันไม่ถูก
อืม
เขาเรียกว่าอะไรนะ กาลเทศะ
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 แผ่นทองอากงเฮ่งเจีย ฉีเทียนต้าเซิงผู้ยิ่งใหญ่เสมอฟ้าดิน ที่ออกจากศาลเจ้าฉีเทียนต้าเซิงประเทศฮ่องกง โดยทางศาลเจ้าได้ทำร่วมกับรายการ The Sixth Sense คนเห็นผี และได้ทำพิธีจากศาลเจ้าประเทศฮ่องกง โดยนักพรต ด้านหน้ามีคำอวยพรมงคล ให้นำพาซึ่งสิ่งมงคลพันประการ ทั้งด้านโชคลาภเจ้านายเมตตา โชคดีในทุกๆเรื่อง ด้านหลังประกอบไปด้วย ยันและของใช้มงคลประจำตัวของอากงฉีเทียนต้าเซินคทายู่อี เป็นสัญลักษณ์แห่งสิริมงคล จะส่งเสริมเรื่องของหน้าที่การงานได้ดียิ่งนัก น้ำเต้าเป็นสัญลักษณ์แห่งการป้องกัน และเสริมโชคลาภได้เกือบทุกด้าน ลูกท้อสัญลักษณ์แห่งการมีอายุยืนยาว รัดเกล้าบ่งบอกถึงความมีสติในทุกขณะ กระบอง อาวุธวิเศษที่คอยปกป้องและต่อสู้กับธุรกิจการงานที่มีคู่แข่งเหมาะอย่างยิ่ง ถือว่าเป็นแผ่นทองที่ครอบคลุมในทุกๆเรื่องจริงๆ สนใจบูชาแผ่นทองอากงฉีเทียนต้าเซิงรุ่นที่สอง ติดต่อได้ที่ ไลน์ at The Sixth Sense ที วี ของดีที่พวกเราคัดสรรอยากให้ทุกๆคนมีไว้ติดตัว
ค่าไฟมันแพงอยากจะติดก็พยายามหาข้อมูลสุดท้ายลูกสาวส่งข้อมูลมาให้ยี่ห้อนี้เลย Hello Solar โอ้ยเดือนหนึ่งก็ประมาณหมื่นสองอะมีพีคสุดช่วงเดือนเมษาเกือบหมื่นห้าโอ้ยคุณก็ดูตู้เย็นเนี่ยนะสามบานสี่บานก็แอร์อีกร้านอาหารที่เราทำอะกลางวันก็จะเปิดแอร์ให้ลูกค้าไงนี่ค่าไฟไม่ไม่ใช่ว่าแม่ใช้เฉพาะในร้านนะแม่มีเครื่องซักผ้าอีกนะวงจรปิดห้าสิบกว่าตัวรอบอาคารค่ะสิบตึกเนี่ยเพราะว่าเราเป็นสำนักงานนิติบุคคลด้วย เจ็ดพัน เจ็ดพันกว่าบาทนี่บิลไฟยังอยู่เนี่ยแต่ลูกสาวเขาการันตีมาว่าถ้าแม่จะติดแม่ติดกับพี่เขาติดตั้งแค่สองวันเสร็จอะตู้ไฟข้างบนน่ะนะคะเขาเรียงสวยงามมากเลยมีหลายคนมาถามนะคะว่าติดโซลาร์เซลล์แล้วเป็นยังไงเขาอยากจะติดบ้างเราก็ถามเขากลับว่าคุณอยากประหยัดไฟไหมถ้าคุณอยากประหยัดไฟคุณก็ติดประหยัดจริงๆติดเถอะ Hello Solar
มันไม่ถูก
อืม
เขาเรียกว่าอะไรนะ กาลเทศะ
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 เออ มันไม่ถูกกาลเทศะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราเห็นมันคือสากลทั่วโลกที่เขาไม่ยอมรับเรื่องแบบนี้
อือฮึ
ใช่
เพราะว่าเด็กมันเด็กเกินไป แต่ถามว่ามีหนังลับมีช่องทางลับในการดู
อืม
มันก็คือเรื่องของแต่ละประเทศ
อืม
อ่า
ถูกไหมถ้าญี่ปุ่นอ่ะเขาเปิดเลย เขาเปิดเพราะคนของเขารู้ว่าการทำแบบนี้มันคือแค่การปลดปล่อยแต่ไม่ใช่การทำตาม
ใช่
อืม
นึกออกไหมอัน
ค่ะ
ใช่
คือคือจิตสำนึกของคนเขา
อืม
แต่ถ้าของเราเมื่อไหร่ที่คุณปิดมันไปเยอะๆมันจะยิ่งอยากดู
มันจะยิ่งอยากรู้มันจะยิ่งอยากรู้
<laughs> ยิ่งอยากเนี้ยอ่ะคุณดูไหมล่ะ
ดู
ดู
หนูก็คน
จานโอดูไหม
อืม
เฮ้ยพี่โอ
เฮ้ยบ้าเหรอ
ไม่ได้ดู
เกิดมาไม่เคยดูเลยเหรอ
เอ้ยไม่ใช่มันเกิดสมัยเป็นวัยรุ่นอยู่กับเพื่อน
เ
อ
อ่า
ออ่
า
แต่ถ้าเป็นญี่ปุ่นนะที่ญี่ปุ่นเขามีเป็นโรงหนังเลยนะ
อ่า อ่าถูกต้อง
ฮะแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ดูแต่รู้นะว่ามีเป็นโรงหนังอ่ะ
จริง
เออรู้ได้ไง
เออ รู้ได้ไงอ่ะ
เคยเคยผ่าน
เอ
ผ่านไปไหน
เคยผ่าน
อใช่ป่ะ
เดี๋ยวมันอยู่ญี่ปุ่น
ก็อยู่ญี่ปุ่นเคยผ่านไปญี่ปุ่น
อ่า
อยู่ข้าง
อ๋อ
เคยผ่านคลิปหนึ่งในญี่ปุ่น
ๆอยู่ข้างๆหลังอาซากุสะ
เออ รู้ด้วยอยู่ตรงไหน
กันด้วย
อยู่ข้างๆวัดอาซากุสะเดินไป
อ่าฮะ
เข้าซอยไปแล้วโค้งจะมีเขาเรียกว่าโรงหนังอยู่
โอ้โห โอ้โห
อ่า
เป็นหนังหนังหนังเซ็กอะแต่เขาก็
จริงๆของเราก็มีสะพานควายผมเคยผมเคย
จริงเหรอจริงเหรอ
ไม่ไม่ได้เคยเข้าไปดูนะ
อ่าฮะ
เคยผ่านแล้วก็เห็นควบควบเรื่องกันไม่รู้เท่าไหร่เลย
อ่าฮะ
จริงเหรอ
อ่า
เอออันนี้ความรู้ใหม่หนู
อ่า
ใช่อ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือเรื่องเนี้ยเรื่องของเรื่องของหนังเรื่องของอะไรเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ผมก็มองว่า คนไทยเนี่ยเขาก็รู้อยู่แล้วว่ามันมีแต่
อืม
อืม
เขาก็ต้องปล่อยบางเรื่องเพราะเขารู้ว่า บางสิ่งบางอย่างก็ต้องระบายออก
อืม
นึกออกป่ะอันนี้ถ้าถ้าพูดกันแบบว่า
อ่าฮะ
ตามหลักธรรมชาติ
ตามหลักธรรมชาติคุณไปดูผมชอบดูมากเลยของนันเน็กอ่ะหงี่เหลาเป่าติ้ว
อืม ค่ะ
ของนันเน็กทำไมผมชอบรู้ไหม ผมรู้สึกว่านันเน็กเป็นคนถ่ายทอดเรื่องนี้แบบตรงไปตรงมา
อืม
โดยมีผู้เชี่ยวชาญ
อือหือ
อยู่ข้างๆ
ค่ะ
อืม
และนันเน็กเนี่ยเป็นคนจิตวิทยาสูงอยู่แล้ว
อืม
แล้วเวลานันเน็กแกพูดอ่ะ
อ่า
มันดูแบบจริงใจอ่ะ
อืม
ก็สรุปแล้วมึงจะไปตีดกับเขาเหรอ
อืม
เออแล้วมึงทิ้งกันมันเราเราได้เห็นความเป็นธรรมชาติของมนุษย์
อืม
อืม
ในยุคปัจจุบันมากขึ้น
อืม
ซึ่งพ่อแม่ไปฟังได้นะ
ค่ะ
มันทำให้รู้เลยว่าอ๋อวัยรุ่นมันเป็นแบบนี้แล้วเหรอ
ใช่
และสุดเสร็จท้ายเราก็มารู้ว่าอ๋อไอ้ที่กูอายุขนาดเนี้ยแล้ว กูหดกูเหี่ยวเพราะอะไร
อืม
อืม
มันเป็นความรู้แล้วคุณเอามาปรับใช้กับชีวิตเช่น
ครับ
คุณจะได้รักกับภรรยามากขึ้นเพราะภรรยาก็รู้ว่าอ๋อนี่เป็นธรรมชาติของคน
อืม
ใช่ไหม
อ๋อ
เด็กรุ่นใหม่ก็จะรู้ว่าอ๋อถ้ากูไปตึ้งกันเนี่ยแล้วกูจะเจอเหตุการณ์แบบนี้แบบนี้กูท้องขึ้นมาแล้วกูจะทำยังไง
อืม
เห็นไหมมันคือความรู้เดี๋ยวยกตัวอย่างหนึ่งเด็กคนเนี้ยเขามีแฟนอยู่แล้วเป็นผู้หญิง
อ่าฮะ
ค่ะ
อือฮึ
แล้วคนเนี้ยเขาไปชอบคนในร้านเขา
อืม
อืม
แล้วเขาแค่เผลอใจ
อือฮึ
ไปเป่าให้ผู้ชาย
เป่าเทียนเป่าเทียน
ไปเป่าเทียนให้ผู้ชาย
อืม
แล้วผู้ชายก็สเปรดให้ผ
อือู้ฮึ
หญิง และเขาบอกว่า ฉันยังไม่เสีย
หมายถึงว่า
สิ่ง
หมายถึงว่ายังไม่ได้นอกใจแฟนอย่างเงี้ยเหรอ
ยังไม่ได้นอกใจแฟนและฉันยังไม่เสียสิ่ง
นอกแล้วลูกหนูเห็นปิกาจูเขาหนูก็นอกแล้วลูก
<laughs> แล้วพอผมฟังอ่ะผมก็เลยรู้สึกว่า เออเว้ยมันมีวิธีคิดแบบนี้แล้วสิ่งที่เล็กบอกมึงเอาอะไรคิด
เออ
นึกออกว่าคือมึงเอาอะไรคิดอย่างเงี้ย มึงจะบอกว่ามึงไม่นอกใจแฟนมึงไม่ได้เนี่ยถ้าคนเปิดใจฟังเรื่องแบบเนี้ยมันจะทำให้คุณเตรียมตัวในหลายๆเรื่องได้มาก
อืม อืม ค่ะ
เหตุการณ์แบบนี้ก็จะไม่เกิดเพราะว่ามันเข้าใจว่าเฮ้ยสิ่งสิ่งนี้มันทำไม่ได้นะ
ค่ะ
พี่น้องกันกันเอง
อ่า
ไม่ได
โอ้โหนี่ไม่ได้
้
ไม่ได้
เลย ผิด
อันนี้ฟ้าผ่านะ
ผิดผิดด้วยนะผิดผิดศีลธรรม
เออ
มันมันมันทั้งวิทย์มันอะทั้งวิทยาศาสตร์แล้วก็
มันอาจจะมันอะนะ เออ เออ
แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอะจารีตประเพณีวัฒนธรรม
ฟ้าผ่าทำไม่ได้ทำไม่ได้ทำไม่ได้
เออไม่ได้ลูก
เนี่ยที่ฟ้าผ่าบ่อยๆทุกวันเนี่ยแปลว่า
เดี๋ยว
มึงไปเป่ากันอย่างนี้ไม่ได้นะไอ้บ้า
หน้าฝนมันหน้าฝน
อ๋อหน้าฝนใช่ไหมเออ
หน้าฝน
อืม
เพราะเพราะเพราะนั้นถ้าอย่างเรื่องกรณีแบบนี้นะไอ้น้องกำปั้นกำมือกำหมัดเนี่ย
ค่ะ เออ
อืม
บอกเลยว่าถ้าน้องไปมีอะไรกับพี่น้องตัวเอง
อืม
โดยถ่ายวิดีโอแล้วโชว์ให้คนอื่นดู
อืม
มึงเอาอะไรคิด
สติอยู่ไหน
เออ
แล้วอนาคตจะเป็นอย่างไร
อืม
เออ
คือไม่ต้องเอาพูดถึงการงานที่ทำเลยโตไปวันพรุ่งนี้มองกลับมาหาตัวเองอะแล้วมันจะภูมิใจตรงไหนวะ
อืม ใช่
มันจะเอาอะไรมาภูมิใจกับตัวเองหืม อย่างเงี้ยไม่มีหรอก
จริงๆนะจริงๆบอกว่าพี่น้องที่ได้กันเองอะมันผิดผิดหลักศาสนา
ครับ
อืม
หน้าหลังน่าจะเป็นเจ็ดชั่วโคตรเลยนะจะนี่ไป
เอาง่ายๆสิ่งหนึ่งเนี่ยที่เขาไม่ให้มีอะไรกันเนี่ยเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยว
ค่ะ
พันธุกรรมเราหรือโครโมโซมหรือผมไม่รู้เรียกอะไร
ดีเอ็นเอดีเอ็นเอ
ดีเอ็นเอต่างๆเนี่ยมันใกล้กันเกินไปเดี๋ยวมันออกมาจะไม่ไม่ดี
มันชิดอืม พิการ
ติงตอง
ใช่
เออและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยคือเราเนี่ยอย่างที่บอกว่าการแยกแยะระหว่างมนุษย์กับสัตว์เนี่ย
อืม
อืม
มันมีเส้นบางๆแค่เนี้ย
ใช
เพราะฉะนั้นอ่ะถ้าคุณแยกแยะเรื่องนี้ไม่ได้คุณก็ไปฝั่งโน้น
่ อืม
อืม
แต่ถ้าคุณแยกแยะได้คุณก็มาเป็นมนุษย์
ค่ะ
แค่นั้นเองเออเพราะฉะนั้นใครดูแล้วฟังเรื่องนี้แล้วหรือน้องๆหนูๆฟังแล้วเกิดประโยชน์แชร์ไป
อืม ค่ะ
เนาะให้ให้รู้ว่าเฮ้ยสิ่งนี้มันไม่ควรทำเออบาปด้วย
อืม
เออการได้กันเองบาปไหม
กับพี่น้องเนี่ยเหรอ
เออเออ
มัน
ผิดผิดผิด
มันผิด มันไม่ได้มันไม่ได้
ผิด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 
ไม่มันมีข้อมัน
มันไม่ได้เป็นแบบ
มันมีข้อที่บอกไหมว่า
ผิดผิด มี
ว่าเนี่ยผิดศีลข้อเนี้ย
ไอ้ศีลข้อเนี้ย มันไม่มีในศีลห้า
อ่ารู้สึกว่าลองเปิดดูมีมีมี
นอกจากคำว่าศีลธรรมอ่ะ
มีมีรู้สึกผมเคยเจอนะ
อืม
ศีลห้าเนี่ยเหรอพี่โอ
อ่ะพี่น้องได้กันนะลองพิมพ์เข้าไปดูสิ
อืม
ไม่มันอาจจะมีใน
พระไตรปิฎก
เพราะมีมีมี
อะไรก็ได้
เออเออเออ
มีมีผมเคยแต่จำ
อ๋อ
มันมากกว่าห้าไง
ไม่ได้ละ
เออใครใครใคร
อ่า
อ๋อ
ใครรู้คอมเมนต์มา
มีมี
เออ
บอกแล้วกันเนาะเป็นความรู้กัน
ใช่มี
โอเค
เออเอามาเติมกันแล้วกัน
มี ใช่
เนาะ
อืม
อ่ะโอเคเคยดูหนังไหม
เคยครับเคย
เคยดูแล้วนะ
อดีตอดีตเคยดูครับ
รู้ยันพิกัด
อืม
รู้ยันพิกัดอ่ะ
อืม
เคยดูเคยดูครับ
ล่า ล่าสุดดูเมื่อไหร่
โอ้โหเป็นสิบปีแล้วพี่
<laughs>
เป็นสิบปีแล้วเนี่ย
เออเนี่ยเพราะมีคนอยากดูเขาเลยต้องทำคลิปไง
เออ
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 เออเดี๋ยวผมขอดูมั่งนะของใครนะ
<laughs> น้าต้นบอกมีมีสี่คลิปเออแต่แต่ผมพูดจริงๆนะอันนี้ด้วยใจจริงๆผมยัง
<laughs> มีใช่ไหม อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดู
ค่ะ
ไม่ได้ดูคลิปนี้เออและ
อืม
อืม
ก็ถามว่าอยากดูไหมอยากศึกษาแต่ไม่ได้อยากดูจริงๆจังๆอยากศึกษาว่าเฮ้ยมันทำจริงเหรอวะ
อยากรู้ อยากรู้ว่าของจริงไหม คลิปจริงหรือเปล่า หรือตัดต่อ
เออ
ก็ฝากถึงผู้ปกครองพ่อแม่แล้วกัน
ค่ะ
อืมอืม
อืม
อ่าก็ดูแลลูกของคุณให้ดีๆแล้วกันเนาะเพราะก็คืออนาคตของชาติเรานั่นแหละเด็กๆนะ
อืม
อืม
ฮะ
ค่ะ
อืม
ไปเขาเรียกว่าไปสนับสนุนเรื่องของการเรียนการศึกษาให้ความรู้จะดีกว่า
อืม
ครับ
นะอย่าส่งเสริมในทางที่ผิดๆเนาะ
อืม
เรื่องลามกหรือสิ่งที่เป็นอนาจารเนี่ยไม่ดีนะฮะเพราะฉะนั้นมันจะมีข้อหรือกฎหรือว่ากฎหมายเราก็มีบอกอย่างชัดเจนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นการส่งเสริมเนี่ยเราต้องเลือกส่งเสริมในทางที่ดีๆ
อืม
ครับ
อย่าส่งเสริมในทางที่ผิดๆนะครับแล้วก็ต้องดูด้วยอนาคตของเด็กเนี่ยเรามองแล้วจะเป็นแบบไหนในอนาคตเราต้องมองให้ไกลๆนะครับ
อืม อืม
อืม
แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับถึงผู้ปกครองเนาะ
ครับผมอ่ะส้ม
ฝากไว้สำหรับน้องๆ หนูๆ ที่ดูรายการนะคะ เด็กๆ เยาวชนทั้งหลาย หรืออาจจะไม่เยาวชนแล้วก็ได้ แต่ว่ายังโสดยังซิงอยู่อะไรเงี้ย ก็ยังไงก็ตามใช้ชีวิตแบบไหนเราก็จะเป็นคนแบบนั้นใช้ชีวิตอย่างไรเราก็จะกลับมามองตัวเองแล้วเป็นแบบนั้นน่ะ
อืม
ถ้าเราใช้ชีวิตแบบไม่ภูมิใจกับตัวเองในวันนี้ และทำทุกอย่างให้มันเละเทะป่นปี้ด้วยตัวเราเอง วันหนึ่งย้อนกลับมา เราก็เจ็บปวดกับมันค่ะ แต่ถ้าวันนี้เราตั้งใจใช้ชีวิตให้ดี เราตั้งใจที่จะไม่ผิดศีล ไม่ผิดศีลธรรม เราตั้งใจที่จะอยู่บนพื้นฐานของความมั่นคง ความดีงาม ความถูกต้อง
อืม
สักอย่าง ย้อนกลับมามองกลับไปอย่างไรก็ภูมิใจ
ครับ
เพราะฉะนั้นนะคะ ฝากไว้ให้คิด ใช้ชีวิตให้ดี มีสติ แล้วก็อย่าไปตามอารมณ์เยอะค่ะ อาจจะวัยรุ่นอะไรเงี้ย
อืม
มันจะมีเรื่องของอารมณ์ฮอร์โมนอะไรอย่างเงี้ย ก็ ควบคุมให้ได้นั่นคือส่วนหนึ่งในร่างกายเราอย่าให้มันมาใช้ชีวิตเรานี่คือชีวิตเราเราต้องใช้มันเองนะคะ
อืม
นี่หลวงพี่มันเหลือสิบเหลือสิบแปดบวกดูได้ไหม
<laughs> ดูได้
อ่า
พี่ของพี่ต้องหกสิบบวกแล้วแซงอีกแล้วนะ
<laughs> ทั้งหมดทั้งมวลนะฮะอย่างที่บอกเนาะก็คือว่ามันคือธรรมชาติของมนุษย์แต่ความไม่ธรรมชาติอะคือพ่อแม่
ค่ะ อืม ค่ะ
อ่า
พี่น้อง
อืม
คุณไม่ควรทำกันแบบนี้เ
ใช่
อ่าครับผม
ออถ้าคุณรู้ว่าสิ่งหนึ่งเนี่ยที่ลูกคุณกำลังทำผิดคุณต้องเตือนกัน
อืม ใช่
เข้าใจเรื่องของการที่ว่าชีวิตทุกคนจะต้องหาเงินเนาะแต่
ค่ะ
อ่า
มันมีวิธีการหาเงินวิธีการทำกินน่ะอีกเยอะ
อืม
อ่าใช่แล้ว
ที่ไม่ใช่วิธีที่มันผิดศีลธรรม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมีสตินิดนึงถ้าคุณมีสติแล้วคุณจะไม่ทำแบบ
ใช่
ครับ
นี้
ใช่
เนาะ
ครับ
แล้วถ้ามีสติแล้วจะติดโซลาร์เซลล์
ถูกต้องเพราะฉะนั้นเนี่ยฮะถ้าคิดจะติดโซลาร์เซลล์นะ
ใช่
ค่ะ
คิดแบบมีสติต้องติดของ Hello
Hello
อ่าใช่แล้ว
Solar ครับอ่ะวันนี้ลาไปก่อน
ถูกต้อง
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
และสำหรับใครที่ชมอยู่ก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ และกดติดตามพวกเรา The Sixth Sense คนเห็นผีในทุกๆช่องทางทั้งใน YouTube Facebook Fanpage และ TikTok เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและคลิปใหม่ๆจากพวกเราครับ กดเลยจ้า